ดินจีนั้นมีหลายหมู่บ้าน หนองแต้อาบสร้างโนนสูงหนองทม ม่านสีทองแล้วก็ทรายอุดม ม่านสีทองแล้วก็ทรายอุดม กุดดินจีเชิญเที่ยวชมล่องน้ำใสเหนือใต้ เชิญน้องอ้ายมาเที่ยวกุดดินจี ศาลปู่ศรีอันศักดิ์สิทธิ์ว่านั้นเจริญนำคู่เมือง น้ำลือเรื่องอนุสาวรีย์ท่อสปก็มีองค์พระใหญ่คู่เมืองบ้าน เจดีย์นั่นสีบุญเมืองกุดดินจี เจดีย์นั่นสีบุญเมืองกุดดินจี ประดิษฐานตั้งเอาไว้อยู่ที่วัดสิริบุญธรรม โนนสว่างบวรอรุณ แม่แก้มจุนพูนน้องสโนคนงาม สาวทุ่งโพสาวทุ่งฝนก็งามล้ำ สาวทุ่งโพสาวทุ่งฝนก็งามล้ำ แล้วก็เที่ยวตามไปบ้านภูดินทอง เชิญพี่น้องมาเที่ยวกันให้แน่กุดดินจีบ่แย่ดอกเด้อท่านผู้ฟัง เห็ดต่างๆเห็ดคาเห็ดไข่เกิดอยู่โคกไงโคกนาโพ เด้อพี่น้องเออเออ โนนสว่างบวรอรุณ แม่แก้มจุนพูนน้องสโนคนงาม สาวทุ่งโพสาวทุ่งฝนก็งามล้ำ สาวทุ่งโพสาวทุ่งฝนก็งามล้ำ แล้วกะเที่ยวตามไปบ้านภูดินทอง เชิญพี่น้องมาเที่ยวกันให้แน่กุดดินจีบ่แย่ดอกเด้อท่านผู้ฟัง เห็ดต่างๆเห็ดคาเห็ดไข่เกิดอยู่โคกไง โคกนาโพเด้อพี่น้องเออเออ